ปั๊บปั๊บปั๊บ สวัสดีครับ FC ทุกท่านนะครับทุ่งนาพาฝันสวรรค์บนดินนี่คืออาชีพรองของจ่าไหวทุ่งนาพาฝันนะครับ พี่น้องนะครับ อาชีพรองนะครับ วันนี้ จ่าไหวจะ มาลับมีดนะครับ แต่ก่อนนี่เงาน้อยนี่เป็นมีดมีดขี่เหียนไปสู่เขาไปหน่อย สู่เขาบ่ได้นะผมจะมาลับมีดให้คม วันนี้ลับมีดอย่างเดียว หมัด ตรงล่างนะครับ ตรงล่างลำตัวฮุกบนตรงบนนะครับวันนี้เอาแค่นี้พอนะครับ แค่หมัดนี้หมัดเดียวพอ จุกจุกจุกถอยไปถอยไปพลิกไปขยับไปเท้าไปเท้าไปเท้าไหลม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 าลงจุกจุกจุกเนี่ยลูกเนี้ย รับมีดเขานะรับมีดรับมีดจักจักจัก จุกปักปักปัก ปักปักปักนี่ลูกนี่ต้องทำอย่างนี้ทำให้มันติดเป็นนิสัยติดให้เป็นสันดาน ขยับไปเท้าขยับไปเท้าจิกไป จุกจุกจุกไม่โดนต่อให้หนักกว่านี้ได้ไหมนี่ อ๋อปักปักปักเด้ ปักปักปัก มาไหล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 มา ปักปักปัก ปักปักปัก ไหลมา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  ตอนมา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  ปักปักปักขอไม่ออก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  ปักปักปัก ไหลมาไหลมาไหลมาเอาเร็ว จุกจุกจุก ไหลมา ลง เบาหนัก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 กว่านี้ได้ไหมหนักกว่านี้ได้ไหมหนักกว่านี้ได้ไหมหนักง่าย เปิดเกมเปิดเกมเปิดเกม เอาดิ เอาเปิดเกมไม่เปิดเกมเขาไม่ออกนะเปิดเกม เปิดมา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 ปักมาปักปักปัก เปิดเกมมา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 เร็วแย่มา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  เอาปักปักปัก หยิบล่างด้วยหยิบล่างด้วยหยิบล่างด้วย จุดเล่างด้วยล่างด้วยปักเบนด้วยปักเดี๋ยวบนมา มา จักจักจัก อย่าบนอย่าบนอย่าล่างอย่าล่างปักเปิดเกมมา ปักปักปัก ไป ขยับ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 ปัก อย่าบนอย่าล่างปัก มาล่างมา ปักมาบนมา ล่างมา ปักบนมาปักอัพ ปักปักปัก อัพ ปักปักปัก อัพ ปักปักปักบนมาปักล่างมาปักอัพมา ปักปักปัก อัพมา ปักปักปักเอามามา ปักปักปัก เร็วเร็วเร็ว ชับชับชับ เอาปักปักปัก ปัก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  บนมาบนมาผมล่างมา อัพ ปักปักปัก ต่อไปนะทีนี้ต่างคนต่างมีนวม เหมือนเดิมหนูหาจังหวะที่จะ ลงล่างเปิดเกมให้พ่อออกมาหลัง หนูหาลงล่างต่อยเหมือนจริง ต่อยให้โดนให้เจ็บเข้าใจปะ หาจังหวะเปิดล่างเปิดบนแย่ล่างแย่บนนะครับ พ่อต่อยหลังจึ๊บ สวนทางเลยสวนจึ๊บลำตัวฮุกบนแล้วก็ไปแล้วก็ขยับขยับมา พร้อม เปิดเกมมาเปิดเกมมาเปิดเกมมา โอ้ยไม่ได้ไม่ได้ ปั๊บปั๊บปั๊บ แย่แย่ไม่เปิดไม่แย่แย่แย่มาแย่มาเขาไม่ออกอย่าไม่ต้องอย่ารอมาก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 มาเปิดเกมมา ปั๊บปั๊บปั๊บ ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บหาจังหวะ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 ต่อตัวเขาปั๊บหาจังหวะต่อตัวเขาจ้า ปั๊บปั๊บปั๊บเดินมาเดินมามา ปั๊บปั๊บปั๊บ ขยับมาขยับล็อกขยับล็อก ปั๊บปั๊บปั๊บดี ปั๊บ วัดโอ้ยหาจังหวะหาจังหวะหาจังหวะ เอ้ยปั๊บปั๊บปั๊บ ต่อยแรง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  ปั๊บปั๊บปั๊บ แรงหน่อยดิ จ้า โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย เร็วเร็วเร็ว โอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ยแย่หน่อยดิแย่หน่อยดิแย่หน่อยดิ โอ้ยแย่มาแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ย โอ้ยโอ้ยดี ขยับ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  โอ้ยขยับขยับ ปั๊บโอ้ยดี เฮ้ยดี ปั๊บปั๊บปั๊บดี ปั๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บดี โอเคผ่าน
กำลังซุปเปอร์ครับโอ้ยเงาน้อยเงาน้อย
ยกสุดท้ายยกสุดท้าย
โอ้ ย โอ้โห ทอร์นาโดอันตรายครับทอร์นาโดอันตรายครับโอ้ย
เป็นไงเป็นไง
จบครับ โอ้ทอร์นาโดอันตรายครับจบ ยกสุดท้ายครับอันสาม